แฟดโดนแฟดโดนคนอื่นใช่ไหม <laughs> จกใจจกใจก็มา
Reyna, there are better ways to survive than your path.
อ่า
Oh, I'm so ashamed. Pobre de mí. How will I live with myself? Need a drop.
เหมือนเดิมพี่อยู่ site C นะ นี่มันจะมีเหรอ มันจะมีเหรอ เอาน้องไก่ตั้งไว้ตรงไหนดีวะอันนี้นะ เฮ้ยมันอยู่ใกล้เหรอ
Turret out.
นี่ ตู้คอนเทนเนอร์ก็มา ไม่น่าจะมีอะไรล็อกตาแรก มันจะยิงบวกบวกคือยิงบวกบวกกันงั้นแหละ อืม สองหนึ่ง สายพีเงียบเงียบ เงียบกิ๊บ เอากดสิเอา reload มีไม่ ตาแรกไม่น่าจะมีคนรอแฟงหลังนะคิดว่า เฮ้ย ตกใจ โอ้เมาส์สะบัดเลย เพื่อตายยังอ่ะเรียบร้อยแล้ว
Last player standing.
แพนติ้ง เกลือ อุ้ยมันฉีดสเปรย์ใส่ไม่ได้นะวันนี้ เราเราต้องพ่น
I'll outshine all their radiance.
เราต้องพ่นบ้าง
Last player standing. Spike down A.
ข้างล่าง
Adios.
นั่นแหละ
One enemy remaining.
Close.
ที่เดียวกันป่ะเนี่ย เมื่อกี้พี่ได้ยินแบบๆนะว่ามาที่เดียวกันไม่แน่ใจ เชียร์หูตัวเองไว้ ขวาขวาสีสเปรย์ใส่เมื่อกี้มันเอาสักที ดิ
Thirty seconds left.
สักทีดิสักทีดิ เดี๋ยวรอตายก่อนซ้ำแน่นอน <laughs> ไม่ใช่ว่าเดินเข้ามาแล้วเหรอ อ๋อนี่
If I act superior, it's because I am.
เอเอเอ เข้าเข้า นี่กูยืนกูกูยืนนิ่งๆเลยบอกเลยกูยืนนิ่งๆเลย
Flawless.
Healing you.
นี่
Reyna killed.
ใช้ skill อยู่เมื่อกี้
One enemy remaining.
สุดท้ายอยู่ไหนอะเฮ้ย
Flawless.
Last player standing.
มาดิ
One down.
Joke's over! You're dead!
บุกเร็วมันบุกเร็วบุกเร็ว
Careful now.
แค่ฟูนาวไหนๆก็ตาสุดท้ายแล้ว มาเจอพลังนี้หน่อยเป็นไง
Out of charges.
Reloading.
Initiated.
อ้า
Spike down B.
มันมาโดนอติพี่แน่นอน
One enemy remaining.
เออ เรียบร้อย เนี่ย โอ้โหดีเฟกไม่รุ่น ว้าวอย่างเท่
Attackers win.
ยัดอะไร ยัดอะไรเข้าไปไม่รู้ ชนะ
Headshot. Impeccable kill.
One enemy remaining. Last player standing.
Initiated.
Spotted B.
Down.
โยนมาดิ เฮ้ย
Out of charges.
ตกใจหมดเลยฮะ
For you.
Launching smoke.
Got one.
You're not.
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้อยู่ก็เดินเข้ามาหา
Reloading.
มันดักเราดักมุมดักมุมเอ้ย
One enemy remaining.
Sky kill.
มาแล้วข้างหน้าเราหน้าหน้าหน้าซ้ายซ้ายซ้ายพี่เนี่ย
Last player standing. Clutch.
เดี๋ยวคุยเอ้ย ไม่มีใครเตือนด้วย
ไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด
เอ้าเธอก็วัดไง พี่ดักเลยแบบตรงไฟตรงไฟ
เฮ้ยผมทำได้ ผมคลัสได้
เย้ เข้าบีเหรอ
ใช่ครับ ตามหลังเจ็ตไปเร็ว
หวานเจี๊ยบตายเลย อืม นี่เนี่ยสะบัดให้ผิด
อันนี้ซากตัวสุดท้ายซากบอกเลย นั่นเลย
โอ้โห
เอาเร็ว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  เออ อุ้ยได้ช็อตเก็บสาม
เฮ้ย
อย่า
สามตัวได้เว้ย
เดินย่องเบา
ถ้ามีไฟตรงกลางนะครับ โอ
มึงกล้าเดินเหร้อ
คิวครับ
มึงเดินเข้ามาดี ถอยไปแล้วถอยกลางมาแล้ว ถอยถอยมาถอยมาถอยมา
โอ้ยคิวลืม
แหมเทรดก็เรียกว่าเทรด
เฮ้ย
เย้
เอา เหี้ยเหยียบแล้ว
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า อุ้ยตายแฮะ
เจอเห็นตัวเดียวแต่เขายิงไปสองแล้วไงมันก็เลยเห็นแค่ตัวเดียว ข้างในซ้ายตัวหนึ่งซ้ายสุดเออห้องลึกนั่นแหละตัวหนึ่งล่าสุด สวย
อุ้ย กดติดเลย
เออพี่อยู่ในห้องนั้นก็ได้นะ หาวงเวียนพี่แล้วก็รอสแปมตอนตอนมา defuse อะ เฮ้ยแกน แกนตีหมดพี่พี่ต้องเข้า
ขอนิดนึงขอนิดนึงอืม
ย่องเข้าไป วนแล้วไอ้
โห
ไอ้เหี้ยคุณรู้ว่าหนังอินเดีย
โอ้ยเสียว
วนเป็นหนังอินเดียเลยเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ตรงกลางตรงกลาง
โอ้ไกล
นอก อุ้ยเชี่ยดีนะไม่เดินไปเป็นเอก
ใคร
คิวจอยมึงไม่ฟังเสียงเลยเนาะ
เฟิร์สดักอยู่เราดักตรงนี้ไว้
ดักไว้ได้ โอ้โหโลแม่งวิ่งยิงนัดเดียวเข้าตีนเฉย
เหลือยอน
เรามาเล่นไล่จับกันเหมือนเดิม
เดี๋ยว ได้อีกแล้วเหรอ <laughs> ได้อีกแล้วเหรอ
เออ
<laughs> เล่นได้จับไง แต่นี่มีสองคน
เย้ โอ้โห
ผมกำลังจะตายอีกในไม่ช้า
เดี๋ยวเธอโผล่
ฮิวผมด้วย
หนูไม่มีฮิวแล้วเธอฮิวเธอฮิวเธอฮิวโม่
ดักไว้ดักไว้น้องดักน้องดักน้องดัก เออสวย เราอยู่บนอยู่บนกับดูหลังแค่นั้นแหละไอพี่ดูหลังให้ ฝากดูบนด้วย
ไอ้เชี่ย
ตรงกลางเข้า
ที่เราอยู่ในรังหนูหรือไงเนี่ย เรียบร้อยฮะ
น้องซันออกมาเจอเลย
อุ้ยเธอไม่ยิงอะเธอ
ข้างบนตัวท้ายข้างบนตัวท้ายข้างบน
แหมใจเย็นเกิน
ข้างบนเลยข้างบนข้างบนข้างบน เออ
สวย ดูแบกว่ะดูแบกว่ะ
เย้
ไวเปอร์อยู่ในซ้าย อุ้ย อุ้ย ไปแล้วครับ
ตาย defuse drop ตาย ขอบคุณครับ เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าเท่กว่า
อันนี้ดีกว่าเท่กว่า
แต่พี่ ต้องให้น้องช่วย น้องรอก่อน
แก้เผ็ดเป็น
โอ้พี่ตัวเลือดเหลือน้อยอ่ะ
ใช่
อุ้ย โอ้ เจ็บแล้วอ่ะ
กดให้กดต่อนะครับ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเมา
อืม
โอเมนหนูไม่รู้อยู่ไหน นะคะ อุ้ย
Yes
ทันเลย
ทันทันทัน
หรือเปล่า
ทันดิครับ
ไม่ทัน
โอ้ย
ไม่ทันอ่ะ
นิดเดียว